สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนะฮะ KTZTONY หรือว่าพี่โท พี่นี่ พี่ต้นนะครับ วันนี้อยู่เกม FCONLINE ห่างหายไปนานนะครับ ก็ขออนุญาตเปิดกิจกรรมใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นกิจกรรมชื่อว่า Token Tower AMB +8 ซึ่งกิจกรรมเนี้ยต้องยอมรับว่าเหมือนที่เคยมีแล้วนะครับ ในเมื่อการ์ดพวกมาดริด FC Ambassador หรือไม่ยูเวนตุสนะครับ ขออนุญาตลงทุนนะฮะตัวเองนะครับ1รอบ 10,000 บาท ก็มาดูข้างในนะครับ ซึ่งข้างในก็ต้องยอมรับว่าแปลกครับ <laughs> เป็นกิจกรรมที่ต้องยอมรับว่าแปลก เพราะว่าเราเห็นกิจกรรมเดิมมาหลายครั้งหลายคราและครั้งนี้ก็ครั้งใหม่ขออนุญาตปรับตัวหน่อยนะ ไม่คุ้นเลยว่ะ ก็ปรับตัวหน่อยละกัน กิจกรรมนี้ลองดูซิก็เล่นกันยังไงบ้าง top โอ้โห top 6ถึง10 ได้การันตี การันตีบอก 8 ทั้งหมด 108 109 110 111 ผมขอคงไม่การันตีนะครับ ขอเน้นเข้าร่วมครับทางซ้ายแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็แต่จริงๆ ขอไปทางนี้ดีกว่า อันนี้ขอเน้น play safe แล้วกันนะ การันตีสีเงิน เอาสีเงินเผื่อออกมาขายได้ 1ปึ๊บ อันนี้6ถึง8อันนี้6ถึง8อ่ะ แต่อันนี้ก็คือมีคลาสอื่นด้วย โอ้โหเหลือเชื่อทำไมใครเลือกทางซ้ายไหมเนี่ย เลือกทางซ้ายเอามาดิเดี๋ยวผมขอขวาแล้วกัน ยังไงไม่ต่างกันนะพุ่งตรง แต่ก็เลือกขวาแล้วกันนะฮะ เพราะว่าขวาดู safe กว่านะฮะ อ่ะ ต่อมา 600 นะครับ 600 การันตี มีไหมโหร่อ3ถึง8เหลือเชื่อ แล้วก็6ถึง8อันนี้คือขอแบบเสี่ยงแล้วกันอ่ะเสี่ยงแล้วกัน3ถึง8เสี่ยงครับลำดับ 800 104 กับ 107 6ถึง8อ่ะขออันนี้แล้วกันสลับไปสลับมา และอันสุดท้ายครับอันสุดท้ายที่จริงผมเลือกทางซ้ายไว้นะ แต่ผมก็ไม่ได้ดู ท่านไหนเลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอ่ะอย่างนั้นก็เอาซ้ายแล้วกันนะก็ถ้าจะแบบเกลือก็ขอเกลือให้สุดเลยเขาเรียกว่าจะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลังนะฮะอ่ะโอเคเลือกครบแล้วนะครับ ก็กดเลยแล้วกันกด 100 มีแอนิเมชันด้วยนะครับไหนดูซิปิดการแจ้งเตือนไม่มีอย่างอื่นใช่ป่ะ200ไม่มีใช่ปึ๊บเฮ้ย ว้าว <laughs> แอนิเมชันที่คุ้นเคยนะฮะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยบวก10เฮ้ย โอเคข้ามแอนิเมชันได้นะครับ ก็ได้การ์ดพวกนี้นี่10ตึ๊บตึ๊บบวก1นะฮะ เอาไปกันต่อนะครับตอนต้องกดต่อผมพยายามหา200อยู่แต่ผมคิดว่าไม่น่ามีนะครับไม่น่ามีก็เลยไปเลยแล้วกัน ว้าว ไม่ได้เขาเรียกว่า เอ้ยแอนิเมชันใช้ได้ป่ะก็อันนี้คือรางวัลนะครับที่ได้มา ก็เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดีหรือเปล่า แต่กดไปเรื่อยครับ ก็กดทีเรื่อยๆครับ กดไปถึง 1,000 เลยครับ อันนี้ขอเขาเรียกว่ารับชมแอนิเมชันหน่อยครับ ไม่ได้เจอนานมากครับกิจกรรมนะฮะ ไม่ได้แบบรับความรู้สึกนี้มานานแสนนานนะครับ กับกิจกรรมที่ ต้องบอกเลยว่ารูปแบบใหม่แอนิเมชันใหม่นะครับ ลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้ครบไปแล้วครับ ก็รับของตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวค่อยรับทีเดียวเลยนะครับ กดไปเรื่อยครับ กดจนกว่าครบ 1,000 นะครับ ไปกันต่อนะ กดไปแล้วนะครับ ไปแล้ว เริ่มไม่มีแอนิเมชันแล้วอ๋อ เราสามารถกดคลิกได้นี่ space bar อ๋อ โอเค อันนี้คือ10ดอกโบนัสเหรออ๋อก็คือเอาจริงนะโบนัสหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องกดถึง1 10 รอบก็ได้ แต่อาจจะถึงตรงนี้โดยแบบไม่ต้องเสียครบ 10,000 ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ถ้าผมเข้าใจผิดนะครับ น่าจะเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันมีโบนัสหน่อย แต่โบนัสอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ อาจจะนิดหน่อยนะครับ อาจจะไม่เยอะอันนี้ก็โบนัสเยอะเนี่ยมาถึงว่าเอฟเฟกต์ก็ดีครับอ้าวไปไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่ข้างล่างเนี่ยกี่วันเนี่ยเอ้ยเฮ้ยค้างแล้วครับเริ่มค้างแล้วเอฟเฟกต์บอกว่าเอ้ยนี่ไงเราไม่จำเป็นต้องกดครบ 10 ก็ได้ มันอาจจะโผล่มาตรงนี้ก็ได้เนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนาะนี่ก็คือมันบอกแล้ว ถ้าลองสมมุติว่ากดทีละ10เฮ้ยผมว่ามันก็อาจจะประหยัดนิดหน่อยนะครับตอนแรกนึกว่า 10,000 ขอแบบว่านิดหน่อยนี่ก็ครบแล้วอ่ะขาดอีก 10อ่ะเผื่อว่าเก็บไว้ทำอย่างอื่นด้วยนะครับมันมีแพ็คในเกมอยู่โอเคครบแล้วนี่ครับครบแล้วก็ไม่ถึง 10,000นะก็อาจจะเหลือก็ตีกลมๆอาจจะ 9,000 นิดๆขอรับรางวัลทั้งหมดเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โหเอฟเฟกต์ พอเราแบบพึมพำว่าเอฟเฟกต์ไม่มีนี่คือครั้งนี้คือมากระจายเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในเกมแล้วกันว่าเป็นยังไงจะได้ของดีหรือเปล่านะครับไปครับชูเวฟก็นับเงินก่อนแล้วกันนับเงินก็ประมาณแต่ดูก่อนว่าเท่าไหร่นะ มี76นะ ก็ไม่ถึงล้านล้านวะ ก็ประมาณล้านหนึ่งครับ ประมาณหนึ่งก็ยังอยู่ใน rate ที่ ปกติอยู่นะครับก็ แต่หลักๆก็จะมีการ์ดสีเงินเยอะนะผมว่าครั้งนี้ก็จะดูแบบว่าเงินอาจจะ drop ลงไปฮะทำไมเขาแจกไอคอนเยอะจังครั้งนี้นะครับโอ้โหแจกไอคอนเบื่อเลยการ์ดนู่นนี่นั่นก็แจกเยอะจริงไอคอนเปิดตาแตกเลยเนี่ยกด10ใบกูจะได้ R9 ไหมเนี่ย เฮ้ย นั่นไงอ๋อโอเคโอ้โห เราไปถึงจุดไอคอนที่แบบว่าเกลื่อนกลาดแล้วครับตอนนี้ขอลองดูเปิดไอคอนหน่อย10ใบไม่มีผู้แดงเลยครับเนี่ย 6,000 ทำไมผู้แดงมันดูแบบไม่มีเลยวะ โอเค โอเคคงเปิดไปก็คงเหมือนเสียสล็อตนะไม่ต้องเปิดแล้วไอคอนนะฮะเรามาเริ่มกันที่สีเงินก่อนแล้วกันนะครับ สีเงินอันไหนดีครับดูการ์ดเคลียร์ครบหรือยังมีโอเคยังมีพื้นที่ <laughs> ยังมีพื้นที่พออยู่นะครับไปเปิดการ์ดก่อนเลยแล้วกันนะแพ็คนักเตะก็เริ่มต้นที่ใบนี้แล้วกันผมว่ามันน่าจะมีผู้แดงนะขอ10ใบก่อนถ้าไม่มีผู้แดงก็อาจจะต้องเป็นใบอื่น โอเค โอ้ใบอครับใบอก็คือ LN HW HG นะครับไปครับ โอเค ไม่ผู้แดงหูหนักแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันหนักจริงๆครับเพราะว่ามันคือการ์ดอครับดูซิว่ามันจะผู้แดงมันต้องเป็นหลักแสนใช่ไหมถึงจะผู้แดง หลักแสนว่ะ เยอรมัน CF โอ้โหนึกไม่ออกเลยครับ HW เฮ้ย ใครฮาวเวิร์ดโหไม่โอ้โห เด็กอาร์เซนอลเด็กเชลซีแล้วเยอรมันโอเคก็ถือว่าได้ตัวที่อาจจะขายออกด้วยนะครับใครครับเนี่ยนี่คือคายฮาวเวิร์ดนะฮะยอมรับผมเลือกเสี่ยงจริงครับผมยอมรับว่าความเสี่ยงนั้นอาจจะ ดูนั่นไปสักหน่อยแต่แน่นอนครับว่าถ้าเราไม่เสี่ยงก็คงอาจจะไม่ร่ำรวยนะฮะไปครับ3-8ยูเบ้ของมาเหอะอยากเห็นว่ะ ไม่เห็น โอ้โหเรียบร้อยครับความเสี่ยงที่ได้รับ <laughs> แม่งเอ้ย เฮ้ยใบสุดท้ายแล้วนะครับเป็นใบที่ <laughs> รุ้นนะครับมันลุ้นแรกครับก็คือรุ้นที่ต้องรุ้นว่าคาร์ดอะไรนะครับลุ้นที่2สีอะไร3ครับตัวอะไรนะครับไปครับของจริงนั้นให้ดูที่ใบท้ายนะฮะสารมากะเตสารมากะโตสารมังตุตู่นะครับสารมังกุ้งกิ้งขอยูเว่นะอยากเห็นยูเว่เดือดๆสักใบนะฮะยูเว่ซีดานยูเว่เนี่ยใฝ่ฝันเลยนะใฝ่ฝันและฝันใฝ่ ไป ใครวะโอ้ โห โอเค รู้เรื่องร้อนเลยเข้าใจแล้วก็โคเลอร์นะครับมาก็ไม่แปลกได้ด้วยมาบวก7นี่คือต่อยอดบ่ได้เลยบ่ได้เลยมาสรุปกันเล็กน้อยครับก็ <laughs> ฮาวเวิร์ดนะครับโคเลอร์ โอ้โห free market นี่สีทองผมหายไปไหนเนี่ยกลายเป็นว่าถ้าจะเล่นก็ต้องอาจจะต้องเล่นแบบรุ่นสีทองเป็นหลักไหมเนี่ยนะครับก็นี่คือเลือกแบบผมอาจจะคิดว่าน่าจะผิดพลาดถ้าไม่การันตีสีทองเลยนะครับก็เหนื่อยใจเลยนะก็ฝากคลิปไปด้วยนะครับก็พยายามนะฮะที่จะลงคลิปให้บ่อยๆนะครับก็ไปแล้วครับเจอกันนะไว้คลิปหน้านะครับสวัสดีครับก็สวัสดีครับอย่างแรกที่ผมจะเอ่ยถึงก็ต้องขอบคุณคุณน้องๆพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจผม นะฮะแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ผมรู้สึกว่าติเพื่อก่อเป็นยังไงนะครับจากใจเลยต้องขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจากใจจริงๆครับนะก็ต้องขอโทษทางคนที่ support ผมทุกทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็แล้วแต่ผมต้องขอโทษจริงๆที่ทำให้เกิดเรื่องขึ้นแบบนี้ขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้รู้สึกแย่แล้วก็ที่อย่างที่สองก็คือผมก็ต้อง ผมได้ทำการขอโทษนะครับได้ขอโทษ เจ้าของ ID นะครับที่เป็นคู่กรณีเป็นการส่วนตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนับตั้งแต่เหตุที่เกิดเรื่องเลยขอโทษไปแล้วนะครับแล้วก็ได้แจ้งเขาแล้วว่ายินดีชดใช้นะครับค่าเสียหายนะครับที่ผมได้ทำได้เกิดขึ้น นะครับผมได้แจ้งเขาไปแล้วตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ต้องขอโทษอีกรอบหนึ่งด้วยนะขอโทษจริงๆด้วยนะครับที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็ อย่างที่3นะครับที่ผมต้องมาชี้แจงว่าทำไมแพลตฟอร์มทุกอย่างผมถึงหายไปนะครับที่ผมหายไว้เพราะว่ามันมีบางคอมเมนต์นะครับที่เกินกว่าจะ รับได้สำหรับผมก็คือไป ด่าบุพการีผมและก็ภรรยาผมนะครับโดยที่บุคคลที่ผมเคารพนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ผมไม่สามารถที่จะไปต่อได้จริงๆผมเลยต้องหายทุกช่องทางของผมเพื่อผมรักษาสภาพจิตใจของผมและก็คนในครอบครัวของผมซึ่งเรื่องนี้ผมก็คงต้องปล่อยผ่านไปครับไม่สามารถทำอะไรได้แล้วก็ได้แต่โปรเทคตัวเองนะครับโปรเทคจิตใจตัวเองโดยการที่ผมหายทุกช่องทางของผมนะครับณตอนนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับที่น้องๆที่ไม่สามารถติดต่อพี่ได้นะครับแต่ตอนนี้ก็คิดว่าอาจจะกลับมาปกตินะครับก็ต้องให้เวลาผมหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่เราโดนโจมตีโดนด่าบุปการีและก็ภรรยามันเป็นสิ่งที่ผมรับไม่ได้จริงๆผมรับไม่ได้เลยครับแต่ผมก็จะปล่อยผ่านไปกับคนเหล่านั้นถือว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นแล้วกันก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าผ่านแล้วผ่านไปผมก็จะไม่ได้เอาเรื่องอะไรกับบุคคลคอมเมนต์แบบนั้นแล้วก็เรื่องต่อมานะครับก็ที่ถามนะครับก็มีคนมาสอบถามว่าจะกลับมา stream ไหมกลับมาไลฟ์สดไหมณช่วงนี้นะครับต้องยอมรับว่ายังครับยังไม่พร้อมครับยังไม่พร้อมจริงๆครับเพราะว่าโดยที่ผมโดน ทั้งด่าบุปการีและก็ภรรยานั้นผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันล้ำเส้นกันเกินไปนะครับก็ต้องให้เวลาผมหน่อยละกันว่าให้ รู้สึกดีกว่านี้ ให้รู้สึกว่า กลับมา stream แล้วรู้สึกว่า fresh รู้สึกว่าพร้อมที่จะสร้างความบันเทิงให้กับน้องๆหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายผมสัญญาครับว่าผมจะกลับมา stream หรือไลฟ์สดได้ในเร็วๆนี้ครับก็หลังจากตอนนี้ไปนะครับก็ได้ดูคลิปเสร็จหลังจากตั้งแต่ณตอนนี้นะผมก็พยายามที่จะลงคลิปเพื่อที่จะ ไม่ได้ทอดทิ้งหรือว่าไม่ได้หนีหายไปไหนครับก็ยังทำงานเกี่ยวกับด้าน stream อยู่นะครับ แต่แน่นอนว่าผมก็ต้องโฟกัสงานของผมด้วยงานหลักประจำของผมนะครับแต่ทุกคนรู้กันว่าผมทำอะไรอยู่นะครับ แน่นอนว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผมได้แค่เรียกว่า social detox นะครับได้ พักผ่อน เต็มที่ ได้ พูดคุยกับคนรอบข้างมากขึ้น เวลาผมทำอะไร ผมยอมรับว่าข้อเสียของผมอย่างหนึ่งก็คือ ผมไม่ว่าจะทำอะไรก็จะซ้ายสุดก็ขวาสุดครับ ไม่มีอะไรมาเขาเรียกว่าความพอดีเลยนะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วฉะนั้นแล้วนี่ก็เป็นโอกาสที่ผมจะได้ไตร่ตรอง แล้วก็ได้คิดพิจารณาสิ่ง ต่างๆให้มากขึ้น แล้วผมก็ต้องขอโทษทั้งคู่กรณีอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอโทษคนที่ support ผม จริงๆนะครับ ขอโทษจากใจ จากใจเลย นะครับ ไม่มี ข้อแก้ตัวอะไรทั้งสิ้นนะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ ผมเชื่อว่ายังไงก็มีคอมเมนต์ที่หลากหลายแน่ๆ แต่ผมขอให้เป็นเกี่ยวกับตัวผมละกัน ผมขอโทษจริงๆนะครับ ณ ตอนนี้ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดประการใด หรือว่าทำให้หลายๆคนไม่พอใจ ผมต้องขอโทษอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆครับ สัญญาครับ ผมสัญญาครับ ผมจะกลับมาให้ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ จะทำเขาเรียกว่า จะ จดจำ การกระทำครั้งนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญในชีวิตของผม เป็นตัวอย่างให้ ไม่ให้เกิดขึ้นอีก ผมสัญญาครับ นี่คือความผิดพลาดที่สำหรับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหนักพอสมควร ไม่มีคำอะไร ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรทั้งสิ้นครับ ขอแค่ความกรุณา ความ เข้าใจแล้วก็ความ ให้โอกาส ผม ในการ ทำงานด้วยนะครับ ผมสัญญาครับ ผมจะเป็นคนใหม่ ให้เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ผมสัญญาครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมด้วยนะเข้ามาฟังนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ